สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมจะมาสรุป 6 สำนัก ที่ให้เลขตรงกับผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ส่วนจะมีสำนักไหนนั้น เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ 1. เลขจากปฏิทินจีน จะออกทั้งในส่วนเลข 2 ตัว 57 และ 3 ตัวนะครับ 597 ครับ 2. เลขจากปฏิทินของคำชะโนดนะครับ ตัวนี้ถ้าดูจากหัวนะครับ จะมีในส่วนของเลข 97 3. เฮียเต้เปย์เลข ในงวดนี้มาแรงมากนะครับ เข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวเลยครับ ในส่วนของใบแนวทางจะเข้าในส่วนของ 79 และ 97 เรามาดูในส่วนของเลขตารางนะครับ ตัวนี้จะเข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัว ก็คือ 57 และ 597 ครับ 4. เดลินิวส์ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับ จะเข้าในส่วนของ 57 ครับ 5. อาจารย์อัศวินจะเข้าในส่วนของใบขาวพาเฮงนะครับ 2 ตัวเน้นที่เลข 97 79 ตรงนี้ก็เข้าครับ และ 6 นิดหน่อยเลขพารวย ตรงนี้ให้เลขเด่น 2 ตัว คือเลข 57 ตรงนี้เข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีใครถูกรางวัลจาก 6 สำนักนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ในส่วนของงวดที่จะถึงนี้ เรามาลุ้นหาเลขเด็ดไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ